ในช่วงที่ค่าฝุ่น PM 2.5 กลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง ทำให้หลายคนมีอาการเจ็บคอ ระคายเคือง ไอ จามแต่ละทีก็ทำเอาวงแตกไปตามๆกัน เมื่อมีอาการเจ็บคอ เรามักจะคิดว่าเป็นอาการหนึ่งของไข้หวัด ทุกคนจึงเลือกซื้อยาปฏิชีวนะมาใช้ในการรักษา ก่อให้เกิดเชื้อดื้อยา จึงทำให้สเปรย์พ่นช่องปากและลำคอ ได้กลายมาเป็นหนึ่งในไอเทมยอดฮิต ที่เกือบทุกคนต้องเคยใช้และพกติดตัวไปโดยปริยาย แต่ยังมีข้อจำกัดที่เห็นได้ชัด คือมีส่วนผสมของยา ต้านจุลินทรีย์แค่ในช่องปาก และไม่ลดเสมหะ ทางเราขอเสนอตัวเลือกใหม่ CHUMKOR สเปรย์สมุนไพรพ่นช่องปากและลำคอ ใช้สารสกัดจากปูดเบญกานีเพียงชนิดเดียว โดยเป็นสมุนไพรในตำรับยาไทย เป็นสมุนไพรในตำรับยาไทยมีผลงานวิจัยรองรับว่ามีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในทุกกลุ่ม ข้อจำกัดของสารสกัดปูดเบญกานีที่สกัดด้วยการใช้เอทานอล คือมีความเสถียรต่ำ ละลายน้ำได้น้อยและตกตะกอน จึงพัฒนาสารสกัดปูดเบญกานีให้อยู่ในรูปแบบของนาโนพาร์ติเคิล โดยใช้นวัตกรรมใหม่ นาโนแอนแคปซูเลชัน บรรจุสารสำคัญด้วยไคโตซานนาโนพาร์ติเคิล ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ ภายใต้กระบวนการควบคุมอุณหภูมิเวลาและอัตราส่วนที่เหมาะสม โดยผสมไคโตซานและสารสกัดปูดเบญกานี จากนั้นทำการครอสลิงก์ด้วยไตรโพลีฟอสเฟตทำให้เกิดเป็นCHUMKOR โดยCHUMKORสามารถยับยั้งเชื้อที่ก่อให้เกิดอาการเจ็บคอได้ดีกว่าพรอพอลิส และมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าในการลดกลิ่นปาก CHUMKORยังมีความเร็วในการออกฤทธิ์ขณะฉีดพ่นได้มากกว่า 99.99% ภายใน 10 วินาที CHUMKORยังลดเสมหะได้เทียบเท่ากับยาละลายเสมหะ และCHUMKORไม่เป็นพิษต่อเซลล์ ในการผลิตเราใช้ปูดเบญกานีเพียงแค่ 1 กิโลกรัม ทำให้เป็นCHUMKORได้ถึง 9,000 ลิตร ซึ่งผลิตได้ถึง 400 ขวด มีจุดเด่นคือปราศจากยาปฏิชีวนะ ยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปากและลำคอ ลดเสมหะ เพียงแค่ฉีดพ่นในช่องปาก 2-3 ครั้งตามต้องการ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ ลดกลิ่นปาก ลดอาการเจ็บคอ และลดเสมหะ ช่องทางการขายเราจะขายไปที่ B2B ผ่านทางช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ จากนั้นเราจะทำการคุยขอเครื่องหมายฮาลาลจากประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าขายได้ 3,600 ขวดในปีแรก จะสร้างรายได้ประมาณ 700,000 บาท คิดเป็นกำไรขั้นต้น 350,000 บาท ซึ่งสามารถคืนทุนได้ในปีแรก ให้เราเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลคุณ CHUMKOR พ่นได้บ่อยไม่มีเบื่อไม่ต้องรอให้เจ็บคอ